สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญครับ
Restart ชีวิตของเราใหม่นั้นต้องรักษาความเชื่อศรัทธาไว้ให้มั่นคง การที่เรายกระดับเตรียมทางนั้นนะครับที่เราจะเดินไปข้างหน้าเนี่ย มีความหมายทางจิตวิญญาณว่าต้องเดินด้วยความเชื่อศรัทธาครับ รักษาความเชื่อไว้จนถึงที่สุด ฉะนั้นตรงนี้ครับเรากำลังร่วมมือกับพระเจ้าในการรักษาความรอด การรักษาความรอดนั้นคือการรักษาความเชื่อไปจนถึงที่สุด เพราะเมื่อเราเชื่อพระเยซูวันแรกเลยที่เราเชื่อนะครับเราเข้าไปอยู่ในพระเยซูเราเข้าไปอยู่ในพระคริสต์แล้ว นะครับเรา in Christ นะครับและมี Christ in Christ in ก็คือ พระเจ้าพระคริสต์อยู่ในเราเรา in Christ ก็คือเราอยู่ในพระคริสต์พระคริสต์อยู่ในเรา in Christ กับ Christ in นะครับ เพราะฉะนั้นวันแรกที่เราเชื่อพระเยซูเนี่ยเรามอบหัวใจให้กับพระองค์เราต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอด นั่นคือจุดแรกเลยครับที่เราเริ่มต้นกับพระเจ้าแล้ว จากจุดนั้นเองนะครับผมอยากจะ หนุนใจพี่น้องว่า และด้วยความเชื่อตรงนั้นเนี่ยเราได้รับความรอด เมื่อเราได้รับความรอดแล้วเนี่ยการดำเนินชีวิตของเราไปเรื่อยๆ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 นะครับสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราสำคัญมากก็คือเราต้องรักษาความศรัทธาของเราที่มีต่อพระเยซูจนถึงวันสุดท้ายลมหายใจสุดท้าย และนี่คือประเด็นหลักในหลักข้อเชื่อของเราว่าเรารักษาความเชื่อเท่ากับเรารักษาความรอด นะครับการรักษาความเชื่อการที่เรามีความเชื่อมาจากพระเจ้า นะครับเราร่วมมือกับพระเจ้าในการรักษาความเชื่อไปจนกระทั่งถึงความรอด นี่คือทางแห่งชีวิตที่เราจะต้องเดินไป เพราะฉะนั้นอิสยาห์กำลังเตือนอิสราเอลบอกว่าคุณต้องรักษาความเชื่อนะคุณต้องทำให้ทางเนี่ยนะที่จะไปถึงเป้าหมายเนี่ยให้มันไปได้ นะฮะให้ไปได้ให้ไปถึงเป้าหมายได้เพราะฉะนั้นเราจะไปถึงเป้าหมายได้ยังไงก็คือความเชื่อศรัทธาในพระเจ้าเราต้องรักษาไว้ถึงสุดเป้าหมายเราคือความรอด นะครับอันนี้เป็นประการแรกทั้งการทดลองต่างๆที่อยู่ข้างหน้าเรานะฮะ เราอาจจะเจอหินขรุขระบ้าง นะครับเดี๋ยวจะอธิบายว่าประการที่สองเนี่ยการเก็บหินเนี่ยคืออะไรเราอาจจะเจอหินขรุขระบ้างแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าหินขรุขระนั้น หลายครั้งทีเดียวทำให้บางคนก็ล้มลงนะฮะ แต่ขออย่าให้ละทิ้งความเชื่อศรัทธาในพระเจ้ารักษาความเชื่อศรัทธาในพระเจ้าจนถึงที่สุดครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามปรับทางของเรานะครับให้ราบเรียบตรงไปถึงสิโยนด้วยความเชื่อความศรัทธาที่มีพระเจ้าทำให้เราสามารถการันตีความรอดของเราได้นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์บอกกับเรา นะครับ ความเชื่อความศรัทธาใช้อะไรพิสูจน์ครับพี่น้องครับผมเรียนถามพี่น้องหน่อย ความเชื่อความศรัทธานั้นใช้อะไรพิสูจน์ ใช้ไฟ อันนี้คือความหมายสัญลักษณ์อย่างแล้วนะครับ ถ้าพูดแบบตรงๆเลยก็คือว่าการพิสูจน์ความเชื่อนั้นนะครับไฟเนี่ยหมายถึงความลำบาก ความทุกข์ ความเจ็บป่วยวิกฤตต่างๆในชีวิตของเรา การทดสอบความเชื่อด้วยไฟหมายความว่าการทดสอบความเชื่อด้วยการทดลองด้วยความทุกข์ยากลำบากด้วยความเจ็บป่วยด้วยวิกฤตต่างๆในชีวิตด้วยปัญหาด้วยอุปสรรคต่างๆมากมายในชีวิตของเรานี่คือการทดสอบความเชื่อ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้ทางหลวงเนี่ยตรงไปนะครับนะหลายครั้งทีเดียวเราเจออุปสรรคเราเจอการขัดขวางเราเจอความขัดแย้งเยอะแยะมากมายในการดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าโดยความเชื่อนี้เองสิ่งนี้ครับคือสิ่งที่เราเองนั้นจะต้องยอมรับให้ได้ และชีวิตของเรานะครับก็จะดำเนินไปด้วยความเชื่อและทดสอบด้วยไฟในสุดแล้วเนี่ยนะครับการทดสอบด้วยไฟคือการทำให้ทองคำเนี่ยนะครับนะขี้แร่ของมันเนี่ยหรือความมลทินของมันเนี่ยจะลอยขึ้นมาครับ นะแล้วช่างหลอมทองเขาจะตักเอาไอ้ขี้แร่พวกนี้ออกไป ในสุดแล้วเมื่อผ่านไฟนะครับทองคำที่ไม่บริสุทธิ์หรือทองคำที่ 95% เมื่อผ่านไฟนะครับมันจะกลายเป็นทองคำ 100% ได้ นั่นคือสิ่งที่โยบได้กล่าวไว้ว่าเมื่อข้าพเจ้าเนี่ยครับผ่านเตาผ่านไฟไปแล้วเนี่ยนะครับข้าพเจ้าออกมาจะเป็นเหมือนอย่างทองคำบริสุทธิ์นี่แหละครับ นี่สิ่งที่ผมอยากจะเรียนพี่น้องทุกท่านนะครับว่าการปรับถนนของเราให้เรียบนะครับตามพระคัมภีร์อิสยาห์เนี่ยกำลังจะบอกเราว่าเราต้องอดทนต่อความทุกข์ยากลำบาก ในการรักษาความเชื่อ และไฟนี่แหละครับเป็นตัวพิสูจน์ความเชื่อแท้ของพวกเรา หลายคนนะครับมีความเชื่อไม่แท้ไม่จริง นะครับพอเจอการทดลองนะครับพอเจออะไรล่อลวงเนี่ยก็จะหายไป พระเยซูพูดถึงเรื่องนี้นะในดินสี่ชนิดที่น้องจำได้ไหมครับนะมีดินชนิดแรกตกไปใช่ไหมครับมารซาตานก็มาคาบไปแล้วมันเป็นนกนะครับนะดินประเภทที่สองนะครับก็จะเป็นดินที่ตกไปแล้วนะครับก็มีอะไรครับ ไปเจอก้อนหินข้างล่างใช่ไหมครับนะไม่นานก็หายไป นะบางคนก็เจอการข่มเหงบางคนก็เจออะไรหลายอย่างที่ไม่ถูกต้องนะครับบางคนก็หล่นไปในหนามใช่ไหมครับแล้วก็โตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็เจอหนามมันเบียดบังมันมาแย่งอาหารในที่สุดก็ตายไป มีแต่ดินประเภทที่สี่สุดท้ายนี่นะครับเป็นดินที่จะเกิดผล30เท่า60เท่าและ100เท่าอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่พระเยซูสอน ฉะนั้นถามว่าเราเป็นดินแบบไหนครับเราเป็นเมล็ดแบบไหนครับที่ถูกหว่านเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อดทนไม่ได้จนถึงที่สุดนะเขาก็เสียไปได้ นะครับคนที่เจอการทดลองล่อลวงนะครับออกไปและในที่สุดก็ละทิ้งความเชื่อไปพวกนั้นก็เสียไปเหมือนกัน นะบางคนเนี่ยยังไม่ได้โตเลยนะครับมารซาตานก็มาลักขโมยนะพระวจนะของพระเจ้าไปเสียแล้ว นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เราจะอยู่ในกลุ่มที่30 60และ100เท่า พี่นะครับหนุนใจนะครับว่าเราจะอยู่ในกลุ่ม30 60และ100เท่าเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวการทดลอง พระคัมภีร์นะครับ1เปโตรบทที่6ข้อที่9ครับ 1 เปโตรบทที่6ข้อที่9ได้กล่าวว่าเพราะฉะนั้นพวกท่านจงถ่อมตัวลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพราะว่าพระองค์จะทรงยกพวกท่านขึ้นในเวลาอันควร จงละความกังวลทุกอย่างของพวกท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย จงควบคุมตัวเอง จงระวังระไวให้ดีศัตรูของพวกท่านคือมารดุจสิงโตคำรามเดินวนเวียนเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้จงต่อต้านมันด้วยใจมั่นคงในความเชื่อ โดยรู้ว่าพี่น้องของพวกท่านทั่วโลกก็เจอการทดลองเยอะแยะมากมายพี่น้องครับตรงนี้ที่ผมอยากจะเน้นนะครับใจมั่นคงในความเชื่อ ในข้อที่อะไรนะฮะในข้อที่9นะครับ ข้อที่9นะครับจง มั่นคงในความเชื่อ นี่คือสิ่งที่ อัครสาวกเปโตรได้สั่งพวกเขา นะฮะ ในคริสตจักรของพระเจ้าเนี่ย ขอให้รักษาความเชื่อไว้พี่น้องครับ เราไม่รู้หรอกครับว่า ความเชื่อของเราจะถูกทดสอบด้วยไฟเมื่อไหร่ นะครับหลายคนก็กำลังถูกทดสอบอยู่หลายคนเคยผ่านมาแล้วนะครับยังไม่เจอ คลื่นลูกต่อไป ยังไม่เจอมรสุมลูกต่อไป แต่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องครับว่า ในขณะที่เราสามารถจะรักษาความเชื่อได้โดยพึ่งพาพระเจ้านะครับ โดยการที่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าทุกวันที่เราจะใหม่ทุกเช้าเราจะรีสตาร์ทชีวิตของเราทุกวันทุกวันกับพระเจ้านะฮะ เราจะสามารถที่จะรักษาความเชื่อไปได้ จนถึงวันสุดท้าย นะครับ มีการทดลองมากมายนะครับที่เราจะต้องผ่านในชีวิตของเรา นะครับ ผมอยากจะบอกว่าชีวิตของเราเนี่ยเหมือนกับหนังสือเล่มหนึ่งนะครับหนังสือเล่มหนึ่งก็มี chapter หรือบทที่1บทที่2บทที่3บทที่4บทที่5บางคนอาจจะมีแค่5บท บางคนอาจจะมี10บทบางคนอาจจะมี20บท นะครับ แต่ก่อนที่เราจะข้ามแต่ละบทแต่ละบทนะพระเจ้ามีบทเรียนให้กับเรานะครับ พี่น้องครับ3ปีที่ผ่านมาเนี่ยโควิดให้บทเรียนกับเราเยอะแยะใช่ไหมครับ ในส่วนตัวของเรากับพระเจ้าเนี่ยเราได้พบบทเรียนอะไรบางอย่าง ส่วนตัวของเราที่พระเจ้ากำลังสอนเราไหมครับ แล้วเราผ่านตรงนั้น นะครับตอนนี้เราเปิด chapter ใหม่ใช่ไหมครับเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นเราจะเจออะไรครับ ก่อนที่ผมออกจากโบสถ์วันนี้นะครับ มีน้องคนหนึ่งตอนนี้ก็เป็นผู้ปกครอง เขาก็เปิดให้ผมดูนะครับมีคริสตจักรออนไลน์แล้วนะครับคริสตจักรออนไลน์เนี่ยอยู่ต่างประเทศนะแต่ว่าเป็นคริสตจักรออนไลน์ที่ใช้ภาษาไทย อยู่ที่อเมริกา นะเขาก็เชิญชวนบอกว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้นะคุณสามารถที่จะนมัสการพระเจ้ากับเราได้ ไม่ต้องเดินทาง <laughs> นะครับ service at home เลยนะครับคือหมายว่าบริการนะเปิดนมัสการคุณอยู่ที่ไหนในโลกนี้คุณก็นมัสการกับเราได้ นั่นคืออีกบทหนึ่งของการท้าทายว่าคริสตจักรในยุคอีกยุคหนึ่งหลังโควิดเนี่ยนะครับเราจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นพี่น้องครับ เราต้อง restart ชีวิตของเราเตรียมพร้อมในการเปลี่ยนแปลง นะครับเราจะต้องเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าทุกเช้าใหม่ทุกเช้าเพื่อที่เราจะเตรียมตัวที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ในความสัมพันธ์กับพระเจ้านี่นะครับใหม่ทุกเช้าเรารับความรักของพระเจ้า เราร้องเพลงบทใหม่ถวายพระเจ้า ผมเคยอธิบายแล้วว่าการร้องเพลงบทใหม่นี่มีความหมายว่ายังไง ขณะที่เราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเพลงฮิมที่เราร้องกันอยู่ทุกวันนี้นะจะกลายเป็นเพลงบทใหม่ได้เพราะอะไรครับเพราะประสบการณ์ใหม่ๆที่เรามีกับพระเจ้าสิ่งต่างที่พระเจ้าให้กับเราทุกๆเช้า นะครับจากพระวจนะของพระองค์เราก็สามารถร้องเพลงบทใหม่ได้ร้องในความรู้สึกใหม่ๆร้องภายใต้ความสัมพันธ์กับพระองค์ที่มากขึ้นร้องภายใต้การเติบโตเราลงลึกกับพระเจ้ามากขึ้น และนี่คือบทใหม่ นี่คือความรักใหม่ๆทุกเช้า นะครับที่เราแสวงหาประสบการณ์กับพระเจ้าได้ ผมจะมาพูดถึง สิ่งหนึ่งครับที่เป็นศัตรูกับความเชื่อศรัทธา นะครับนั่นคือความกลัวความกลัว ความกลัวเนี่ยทำให้ถนน สายนี้นะขรุขระมาก นะครับความกลัวทำให้ถนนสายนี้ขรุขระมากและทำให้มันยากขึ้น ความกลัวเนี่ยทำลายความมั่นใจ ทำลายสันติสุขที่มาจากพระเจ้า ความกลัวทำให้เรารู้สึกหนักใจกังวลเครียด ความกลัวทำให้เราจดจ่ออยู่กับสถานการณ์ภายหน้าที่เราเห็นอยู่ ความกลัวนั้นทำให้เราจดจ่อหรือมองนะครับแบบทัศนวิสัย ที่ไม่ใช่วิสัยทัศน์ ความกลัวทำให้เราไม่สามารถเคลื่อนไปได้เป็นอุปสรรคในการเติบโตเป็นอุปสรรคต่อความเชื่อ เราไม่ไว้ใจ คนที่อยู่ข้างๆเรา นะครับนี่คือผล ที่เกิดจากความกลัว เพราะฉะนั้น ในขณะที่ตรงข้ามความเชื่อศรัทธานั้นทำให้เรามองเห็น สิ่งที่อยู่เหนือความคาดหมาย ความเชื่อความศรัทธานั้นทำให้เรามองเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นและเราเชื่ออยู่ ความเชื่อความศรัทธานั้นทำให้เราเดินต่อไปได้ ความเชื่อความศรัทธานั้นทำให้เราเห็นพระเจ้า อยู่เหนือสถานการณ์สภาวะการทั้งหลายของเรา เนี่ยครับคือสิ่งที่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่าการที่เรา จะต้องรักษาความเชื่อมีความสำคัญมาก การที่เรารักษาความศรัทธาเนี่ยมีความสำคัญมาก ถ้าตราบใดที่คริสเตียนนั้นเราไม่ได้มีความเชื่อ หรือความเชื่อเราสูญหายไป นะครับ เราจะเป็นคริสเตียนต่อไปไม่ได้ครับ เพราะคนชอบธรรมนั้นเริ่มต้นที่ความเชื่อและสุดท้ายก็ความเชื่อและความเชื่อเนี่ยคือความศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์ครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องหนักหนาเป็นเรื่องจริงจัง เพราะอะไรครับเพราะว่าหากเราไร้ซึ่งความเชื่อและความเชื่อเราไม่เติบโตขึ้นนะครับ ความกลัวจะเข้ามาแทนที่ความกังวลจะเข้ามาแทนที่ หลายๆครั้งนะครับ มีคนบอกผมว่าอาจารย์ ผมอยากจะรับใช้พระเจ้าอ่ะนะครับแต่ผมกลัวจะไม่มีกิน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอรับใช้พระเจ้าตามแบบที่ผมอยากจะรับใช้ได้ไหม ผมก็จะบอกกับพี่น้องคนนั้นบอกว่า พระเจ้าเรียกคุณแบบไหนล่ะครับ นะพระคัมภีร์บอกว่า ขอให้คุณเป็นอย่างที่พระเจ้าทรงเรียก ในเดียวกันเนี่ยนะครับเมื่อพระเจ้าเรียกคุณในฐานะใดนี่ ก็ให้อยู่ในฐานะนั้น นั่นหมายความว่าพระเจ้าเรียกเราสมมุติว่าพระเจ้าเรียกเราให้เราออกมาเรียนพระคัมภีร์นะครับ พี่น้องเรียนพระคัมภีร์ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาใช่ไหมครับ นะเรียนพระคัมภีร์ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเลิกรับใช้หรือไม่รับใช้จะเรียนพระคัมภีร์อย่างเดียวไม่ได้เป็นอย่างนั้น นั้นการรับใช้พระเจ้านะครับหรือการเรียกของพระเจ้าเนี่ยก็คืออยู่ที่พระเจ้าจะเรียกเราให้เราทำอะไร ถูกต้องไหมครับพระเจ้าเรียกเรา เพราะพระเจ้ารักเราพระเจ้าให้เกียรติเราพระเจ้าให้โอกาสเราในการรับใช้พระเจ้า งั้นเราต้องเดินออกไปนะครับรับด้วยความเชื่อลุกขึ้นมาและก้าวออกไปเพื่อด้วยความเชื่อศรัทธาในพระเจ้าพระเจ้าจะเลี้ยงดูเราไม่ต้องคิดว่าเราจะอยู่ได้ไหมเราจะทำยังไง นะครับพระเจ้าจะเลี้ยงดูเรานี่คือความเชื่อ ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ใช่ไหมครับเป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริงเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความเชื่อความศรัทธานั้นทำให้เรามองเห็นสิ่งที่เหนือความคาดหมาย นะครับคำว่าเหนือความคาดหมายภาษาอังกฤษก็ beyond beyond ก็คือมองข้ามอุปสรรคที่อยู่ข้างหน้ามองข้ามการกังวลมองข้ามความกลัวความรู้สึกต่างๆที่อยู่ข้างหน้านี้ นะครับและนี่คือทัศนวิสัย ทัศนวิสัยของเครื่องบินมันไม่ดีใช่ไหมครับทัศนวิสัยในการขับรถไม่ดี เรามองที่ทางไหนมองไม่เห็นข้างหน้า แต่ถ้าเรามองแบบวิสัยทัศน์นะครับเรามองแบบนิมิตเนี่ยเราจะเห็นว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำอะไรเราสามารถที่จะเดินฝ่าฝุ่นPM 2.5 ได้เดินฝ่าหมอกได้เดินฝ่าอะไรที่มันทัศนวิสัยไม่ดีได้เราจะไปถึงเป้าหมาย
ครับจบไปแล้วนะครับ วันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ที่พระวจนะของพระองค์ ได้ทำให้พวกข้าพเจ้าหลายได้รู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอทรงโปรดให้ข้าพงหลายใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพื่อที่ข้าพงหลายจะรู้จักพระองค์รักพระองค์และรับใช้พระองค์ได้อย่าง เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ ขอทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพงหลายในวันนี้ ในการดำเนินชีวิตประจำวันและในการรับใช้พระองค์ในการประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ด้วยกราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ไม่มีใครจะมาพรากเราให้ห่างห่างจากความรักของพระองค์ ต่อให้ไกลแค่ไหนรักยังมั่นคงพระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงและไม่มีสิ่งใดที่จะมีค่าไม่มีใครที่ดีไปกว่า พระองค์ทรงจัดเตรียมหนทางข้างหน้าจะนำพาเราเดินไป ต้องเผชิญเรื่องมากมายแต่รู้ในใจไม่คิดกังวล หากต้องเจอเรื่องราวสับสน จะอดทนและเชื่อวางใจ เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆพระองค์มีพระคุณมากมายเมื่อเราวางใจในพระองค์ เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ขอพระคุณ โมทนา ไม่มีใครจะมาพรากเราให้ห่างห่างจากความรักของพระองค์ ต่อให้ไกลแค่ไหนรักยังมั่นคงพระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงและไม่มีสิ่งใดที่จะมีค่าไม่มีใครที่ดีไปกว่า พระองค์ทรงจัดเตรียมหนทางข้างหน้าจะนำพาเราเดินไป ต้องเผชิญเรื่องมากมายแต่รู้ในใจไม่คิดกังวล หากต้องเจอเรื่องราวสับสน จะอดทนและเชื่อวางใจ เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆพระองค์มีพระคุณมากมายเมื่อเราวางใจในพระองค์เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ขอพระคุณ โมทนา เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆพระองค์มีพระคุณมากมายเมื่อเราวางใจในพระองค์เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ขอพระคุณ โมทนา